สวัสดีค่ะ แจฮยอน จอห์นนี่ จองอู แทอิล NCT บาดเจ็บหลังพลัดตกอุปกรณ์ประกอบโฆษณาสูง 2 เมตร เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม SM Entertainment ประกาศว่า NCT จอห์นนี่ แจฮยอน แทอิล และจองอูได้รับบาดเจ็บเมื่อโครงสร้างชุดจังกึ้งยิมถล่มขณะถ่ายทำโฆษณา ตามรายงานของต้นสังกัดทั้ง 3 ไปโรงพยาบาลทันทีหลังจากได้รับบาดเจ็บ และกำลังอยู่ในระหว่างการตรวจร่างกายและการรักษา แต่จำเป็นต้องมีการตรวจอย่างละเอียด หน่วยงานกล่าวว่าผลการทดสอบโดยละเอียดจะประกาศหลังจากการสอบปิดสิ้นสุดลง มี 4 คนที่อยู่ใน setting จังกึ้งยิม บาร์โหน คือพี่แทอิล จอห์นนี่ แจฮยอน จองอู และบาร์มันโคน พี่แทอิลไม่ได้เป็นอะไรมากแค่ลื่นแล้วไหลตกลงมา อีก 3 คนต้องให้แพทย์วินิจฉัยเอาอาการให้ชัดเจนว่ามีส่วนไหนที่บาดเจ็บบ้าง อัปเดตเวลา 23:57 น.วันนี้ 9 ธันวาคม SM Entertainment ประกาศเพิ่มเติมว่า แจฮยอน จอห์นนี่ และจองอูได้รับการตรวจร่างกายอย่างละเอียดเรียบร้อยแล้ว โชคดีที่ไม่พบอาการบาดเจ็บหรืออาการผิดปกติอะไรมาก นอกจากรอยฟกช้ำเล็กน้อย ตอนนี้ได้กลับไปพักรักษาตัวที่บ้านกันทั้งหมดแล้ว แต่เนื่องจากทีมงานได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของศิลปินมาเป็นอันดับแรก จึงให้ทั้ง 3 คนค่ะพักงานชั่วคราว รวมถึงตารางงานถ่ายทำการแสดงล่วงหน้าของ NCT 127 สำหรับงานปีใหม่ 2023 SM Town Live SM CU Palace ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 13 ธันวาคมนี้ก็ถูกเลื่อนออกไปเช่นกันค่ะ อัปเดตนะคะ 20:30 น.วันนี้ 9 ธันวาคม SM Entertainment ประกาศเพิ่มเติมว่าจริงๆ แล้วมีสมาชิก 4 คนที่ตกลงมาจากโครงเหล็กประกอบฉากสูง 2 เมตร ระหว่างถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณา โดยนอกจากแจฮยอน จอห์นนี่ และจองอูแล้วยังมีแทอิลด้วย มีเพียง 3 คน แจฮยอง จอห์นนี่ และจองอูที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ทางด้านแทอิลแจ้งกับทีมงานว่าไม่มีส่วนไหนได้รับบาดเจ็บ จึงแสดงความตั้งใจด้วยตัวเองที่จะไม่เดินทางไปรักษาหรือตรวจร่างกายใดๆอย่างไรก็ตามนะคะ ระหว่างนี้หากมีอาการบาดเจ็บหรืออาการผิดปกติอื่นๆเกิดขึ้นภายหลัง แทอิลจะได้รับการตรวจร่างกายและรับการรักษาทันที ยังไม่มีรายงานผลการตรวจร่างกายของเหล่าสมาชิก แต่ยืนยันแล้วว่าจองอูไม่สามารถร่วมถ่ายทำรายการโชว์มิวสิคอลในพิธีกรประจำรายการวันที่ 10 ธันวาคมนี้ได้ค่ะ และนี่ค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวของทาง NCT ค่ะ แอดขอให้ทั้ง 4 คนไม่เป็นอะไรมากนะคะ ขอให้หายไวๆค่ะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ